นั่งบนแมคโครครับ โอ้ขับอะไรฝุ่นแท้ นั่นบนแมคโครครับ ก็ท่อมัน เขาไม่ได้เกาปูนนะครับเขาวางเฉยๆไม่ได้เกาปูนทีนี้ ใบโบก็ ยืนตรงนี้พอดีครับมันเลยกด มันกดท่อแล้วท่อก็ขยับได้ครับเนี่ยครับแนว ถนนครับแนวถนนนี่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นขี้พายตรงนี้ครับ ขี้พายแนวนี้ อันนี้ก็เป็น น้ำครับ เป็นบล็อกน้ำยาวมาจากนู่นครับเชื่อมต่อกับคลอง เนี่ยนะครับ ถ้าไม่รีบแก้วันนี้เดี๋ยว เขาเปิดน้ำใส่คลองมา งานเข้าเลยนะครับ ต้องรีบก่อน เพราะตรงนี้ต้องทำ ถนนเนี้ยต้องทำ เบี่ยงจนกว่าสะพานนี้จะทำเสร็จนะครับ เพราะถนนฝั่งนู้นเขาจะขุดออก ก็ล้อยางก็มีส่วนร่วมด้วยครับวันนี้ เอาดินไปปิดหน้าคลองไว้
หาถ่ายมาอีกแล้ว ถ่ายยันบูธอ่ะ บูธไอ้เบิร์ดมันก็ถ่าย
YouTube อันนี้นี่ลงอันนี้ไลฟ์สด YouTube ไหมเนี่ย เปิด YouTube ดูนะพี่ก๊อฟ
ฮะ
นี่ครับ
ตัก เปิดอะไร เออเดี๋ยวกูรอรถมามันเละกูไม่อยากมันผสมกัน ตักใส่รถทีเดียวนี่เนี่ย
ใบโบก็ถอนขี้พายไปด้วยซ่อมท่อไปด้วยนะครับ
ฮะ เอาตัวนั้นนะก่อน
นี่ครับ
เอาตัวที่มันเสร็จแล้วก่อนแล้วก็
ใบโบ
มีเวลาเหลือก็ไล่มาเงี้ยเอา หาปูนมาเค้าให้ดีแล้วกันน่ะ
วันนี้3คันครับรุมเลยครับ ใบโบด้วยล้อยางด้วย โอ้ยบูมยาวด้วยครับนี่ ไอ้ก้านยาว พี่ไม่อยากเข้า YouTube เหรอ ไม่อยากเข้า YouTube เหรอ ล้อยางอยากเล่นด้วยล้อยางอยากเล่นด้วยครับ ดูยาวๆเลยนะงานนี้ ไปไหนอีก ฮะ
มันโกโก้ รอรถดำไอ้กูจะกินหนูกูมาพอดีไงเวรเลย
รถดำเข้าช่องนี้เหรอ เข้าตรงไหนถอยมานี่เหรอ
ถอยมาเอาพี่เบน
เดี๋ยวรถดำเข้ามาเอาดินเละนี่นะครับเดี๋ยวรอดูครับ เนี่ยครับรถดำเข้ามาแล้ว <coughs> มันเป็นบล็อกปูนนะ เนี่ยน้ำทะลักตรงนี้แหละโอ้โห ทำให้ดินแบบ ดินสไลด์ไปด้วยอะครับเมื่อคืนนะครับ ก็เลยต้องพากันรีบ เอาแมคโครมากดดินไว้ก่อนนะ ส่วนฝั่งนี้เขาก็กำลัง มัดเหล็กเพื่อเข้าแบบ โอ้ เนี่ยคลองก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ถ้าเปิดน้ำเต็มมานี่ก็โอ้โห เขาดูดจากแม่น้ำเจ้าพระยาให้ชาวบ้านใช้เวลาทำนานะ วันนี้เสาร์อาทิตย์เขาหยุดครับ โอ้ งานหยาบเลยครับงานนี้ โอ้โอ้โอ้ อ้าว กดท้ายให้ด้วยครับ เพราะกลัวกันฝาท้ายระเบิด ขี้เลนเละครับ โอ้ยกระเด็นใส่ผมเนี่ย เขาบอกว่าไอ้คนขับล้อยางเขาบอกว่า ไอ้ตอนใส่ท่อแรกๆเขาไม่ได้เอาดินแห้งไปรองนะครับ ไม่ได้เอาดินแห้งรองมันก็เลยทำให้ท่อเคลื่อนได้ เนี่ยนะ โอ้โห โอ้ ดูน้ำมันมา โอ้ละ โอ้น้ำที่ข้าง ที่ว่าค้างท่อนะครับ เนี่ยน้ำที่ค้างท่อ เฮ้ย อ๋อ ใบโบมันกดครับ คือแรงกดที่ว่ายกดึงที่พายครับ แรงกดมันจะเยอะแล้วมันทำให้ดินยุบ มันก็เลยดันท่อไปด้วย ก็เลยดันท่อไปข้างหน้านะ เนี่ยครับกำลังดูก่อนว่าน้ำ มันหมดหรือยัง จะได้ขุดออกถูก ต้องเอาท้องเรือมาใส่ เอ๊ะ ต้องเอาท้องเรือมาใส่มั่งน้ำเต็มเลย น้ำมันไหลออกข้าง อ๋อ เป็นนี่ ต้องวิทย์น้ำออกก่อนนะ โอ้ เยอะมากครับ ถ้านับเฉพาะน้ำที่ค้างท่อไม่ใช่น้อยๆนะ มันเป็นกระบะแบนนะครับ กระบะเรียบ มันก็เลยน้ำก็เลยไหลซึมออกข้างได้ ต้องเอาท้องเรือมาใส่ครับ น้ำกว่าจะหมดนะ ถ้าไม่ดูดออกอ่ะ วิทย์วันนี้ก็ไม่หมดนะครับ ต้องดูดออก โอ้ยควันขึ้นเลยนะ มันร้อนครับ มันเสียดสีกัน เห็นไหมครับ ควันขึ้นครับ อันนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ เป็นควันนะครับ เหล็กมันเสียดกันนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ร้อนควันขึ้นเลยนะ โอ้ เดี๋ยวผมขอไลฟ์สดสักประมาณ16 นาที 15-16 นาทีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไป เอารถเกตมากบทางด้วยครับ คนนี้ครับน่ากลัวที่สุดครับคนนี้แหละ น้ำ ไหลมาเรื่อยๆนะ แล้วขอสัก 15 นาที 16 นาที เดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์นะครับ มีงานทำต่อ เดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ เวลาคอมเมนต์อ่ะคุณคอมเมนต์ให้มันดีหน่อยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า มึงกูก็ได้ครับ